สวัสดีค่ะ พบกับบิ่มเช่นเคยนะคะ ที่นี่ญาณิศาบอนสีสวนอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะอำเภอหนองกี่ สำหรับวันนี้บิ่มพามาดูบอนนอกตู้กันนะ ต้นนี้ต้นแรกที่เห็นนี่คือสีพันเออสีบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งสีบุรีรัมย์เนี่ยคะจะเป็น บอนที่ลักษณะเป็นบอนใบไทยนะคะ มีเม็ดขาวกระจายทั่วทั้งใบพื้นเป็นสีแดง ก้านเป็นลักษณะก้านบัวนะคะ อันนี้คือสีที่เขากัด กัดสวยแล้วนะคะ เพราะตอนเด็กเขาจะไม่มีเม็ดขาวแบบนี้นะ เขาจะเป็นบอนพื้นแดงเลยนะคะ บอนพื้นแดงเฉยๆเลย โดยที่ไม่เห็นเม็ดขาวแบบนี้ อันนี้คือกัด สวยทั่วทั้งใบแล้ว กัดสีสวยแล้วว่างั้นนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นไม้เฉียวนะ ไม้เฉียวเป็นไม้ ลักษณะเหมือนใบโพเลยนะคะ ใบหอกก็ว่าไม่ใช่นะคะ ตอนเด็กจะเป็นแบบนี้เลย ไม่มีสีอะไรเลยนะ มีแต่สีเขียวอย่างเดียว แล้วก็ พอเริ่มโตก็จะมากัดเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ ค่อยๆกัดสีเนาะ แล้วก็ค่อยๆเป็นแบบนี้ นี่เลยกัดสีเต็มแล้วจะสวยแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีนะเห็นว่าเขาสวยแล้วเป็นไม้ที่ไม่สูงมากด้วยนะคะ เป็นไม้พุ่มเตี้ยเนาะ ที่เห็นสีชมพูนี้นะคะ อันนี้เป็นไม้เมล็ดที่สวนนะคะ ปลูก จากต้นเดียวนะคะ จนเป็นฟอร์มกอ อันนี้ระยะเวลาการเลี้ยงน่าจะเป็นหนึ่งปีแล้วนะคะ ถึงได้ฟอร์มกอแบบนี้เป็นลูกของศิลานักปราชญ์นะคะ สวยๆเลยเป็นพุ่มที่เห็นพุ่มอย่างนี้คือไม่ได้ผ่าหัวเนาะเป็นไม้ที่ต้นเดียวแล้วก็ยุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่เป็นกอเนี่ยนะคะ เราไม่ได้ปลูกหลายต้นใส่ด้วยกันนะเราปลูกจากต้นเดียวนี่แหละค่ะพอเขามีหัว เขาก็จะแตกหน่อแตกกอขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้เลย ถ้าใครที่ปลูกบอนอยู่ด้านนอกบิ่มก็แนะนำให้รองน้ำแบบนี้นะ เพราะว่าช่วยได้เยอะนะคะ แล้วก็เติมน้ำเอา ใช้บิ่มก็ใช้กะละมังนี่แหละค่ะรองด้านนอก เพราะว่าเหมือนเวลาถ้าสมมติว่าแดดจัดๆนะคะ ถ้าแดดจัดๆเนาะ ถ้าน้ำไม่เพียงพอเขาก็สามารถดูดน้ำจากด้านล่างขึ้นมาได้นะคะ แต่ถ้าปลูกบอนด้านนอกนี้ก็ต้องมี รบกวนบ้างนะคะ ก็คืออาจจะมีเพลี้ยหรือไรแดงนะคะ หน้าฝนก็จะมีเชื้อราหน่อยนะคะ ก็ต้องดูแลกันตามอาการนะคะ <laughs> ส่วนต้นถัดมานี่นะคะ บิ่มจะพามาดูกับบอนที่ชื่อว่านิลเสนนะคะ มีเม็ดแดงๆแบบนี้เลย อืม อันนี้คือเป็นบอนที่เริ่มจากสีเขียวก่อนแล้วก็ค่อยกัดสีแดงแบบนี้นะคะ เห็นไหม เริ่มกัดแล้วค่ะนี่ แล้วเขาก็จะกัดแดงแบบเนี้ย เต็มใบเขาเลยนะคะ แล้วพอเริ่มกัดแดงแล้วใบเขาจะบิดเยอะขึ้น สังเกตดูจากใบนี้นะคะ เพราะตอนเด็กๆบางทียังไม่บิดยังเป็นทรงอย่างนี้อยู่เลย เริ่มกัดสีก็จะ เริ่มแดงแล้วก็ใบหยิกแล้วนะคะ อันนี้ปลูกไว้ออกลูกเต็มเลยนะคะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากเลยนะนิลเสนนะคะสำหรับบิ่มนะ บิ่มคิดว่าเขาเลี้ยงง่าย เพราะว่าปลูกเขาจะได้กอเร็วมากเนี่ยค่ะ อันนี้กระถางห้าไอ้กระถางหกนะคะ ต้นนี้มี มีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากระถางนะคะ ต้นนี้เป็นกอเลยนะคะ ฟอร์มกอสวยๆเลย ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นกำแพงแสนนะคะ ใครที่ชื่นชอบบอนเลี้ยงง่าย อันไหนเลี้ยงง่ายบิ่มก็จะไว้นอกตู้ เพราะว่าเลี้ยงไงก็สวยนะคะ ต้นนี้ก็ปลูกจากต้นเดียวแล้วแตกกอนะคะ มีหัวให้ได้เห็น สวยๆแบบนี้ เป็นบอนที่ด่างชมพูนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยให้ดูความด่าง เห็นไหมคะ เขากินด่างชมพู แล้วพอที่จริงเขาเป็นแบบนี้สีประมาณนี้ แล้วเขาก็มีความด่าง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ บอนสี ส่วนต้นนี้ก็ยังเป็นลูกไม้เมล็ดอยู่นะคะนี่ ที่สวนหมอมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ชื่นชอบไม้เมล็ดมาก เพราะว่าเสน่ห์ของเขาก็คือเขาได้ลุ้นนะคะ ได้ลุ้นแบบลุ้นลายลุ้นสี ต่อให้เป็นแม่พันธุ์เดียวกันก็ยังฝักเดียวกันนะคะ ก็ยังคนละแบบ ส่วนตัวนี้เป็นรวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้าเป็นบอนพื้นขาวนะคะ กัดจากขาวเป็นแดงนะคะ คือตอนเด็กๆตอนที่ผ่ามาตอนที่กำลังโตเนี่ยจะเป็นขาวก่อนแล้วก็ค่อยกัดแดงนะคะ เป็นกระดูกขาว เป็นไม้พุ่มเตี้ยด้วยไม่สูงมาก เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พุ่มเตี้ย พุ่มเตี้ยนะ ไม่สูงมาก ต้นถัดไปนะคะ เห็นเขียวๆแบบนี้คืออะไร บางคนบอกว่าทำไมเงินแสนที่บ้านมันเขียว ทำไมบางคนถึงบอกว่าเงินแสนเป็นสีชมพูนะคะ ก็ต้นที่เขียวเนี่ยค่ะ มันจะเป็นด่างแบบเนี้ย ที่สังเกตดูนะคะ ที่ได้คือจะเป็นด่างชมพูแบบนี้ พื้นเขียวก็จริงแต่เขาป้ายชมพู ป้ายแดง ป้ายชมพูเนาะ เนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเห็นชัดขึ้นมาหน่อย เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีอีกต้น ต้นนั้นไม่ป้าย ไม่ค่อยป้ายเยอะนะคะ คือกินชมพูหมดเลยต้นนั้น ไกลๆมองเห็นไหม อยู่อีกฟากหนึ่ง ค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้คืออะไรกันนะคะ มาดูกัน ต้นนี้คือสาวสันกำแพงนะคะ สาวสันกำแพงเป็นไม้ที่สีหวานมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้สีชมพูนะคะ ลักษณะใบนะคะ ก็จะใหญ่แบบนี้เลย นี่ซูมให้ดูใหญ่กว่ามือแม่ค้าอีกนะ ดูนะคะ เกือบเท่ากัน <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่ให้ดูทรง อันนี้ก็เป็นต้นเดียวนะ เขายุบไปแล้วเขาขึ้นมาใหม่ทั้งกระถางเลย บอนช่วงหน้าฝนนี้ก็จะสวยนิดนึง เพราะว่า สีนะคะ หรือว่าเอ่ออากาศอุณหภูมินะคะ หลายๆอย่างคือเขาจะสวยช่วงหน้าฝนนี่เองเป็นฤดูกาลของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ ต้นนี้คือศิลานักปราชญ์นะคะ แต่ว่าเป็นหน้าแดงเนาะศิลานักปราชญ์เนี่ยค่ะ ป้ายแดงต้นนี้ยังไม่ได้ผ่าเลยนะคะผ่าอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ที่ไม่ได้บอกนี่คือเป็นไม้เมล็ดนะต้นนี้ลูกไม้เมล็ด เนี่ยค่ะ สาย dark อันนี้ออกจะดำๆหน่อย ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกัน ลูกไม้เมล็ดเนี่ยค่ะ สวยๆเลยสายหวาน ส่วนต้นกอใหญ่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นนี้คือไม่เคยผ่าเลยนะ อันนี้น่าจะสองปีแล้วค่ะ คือหัวเต็มกระถางแบบนี้เลย ไม่เคยผ่าไม่เคยทำอะไรเลยนะคะ หนุมานเชิญธงนะคะต้นนี้ มีลักษณะแบบไหนมาดูใกล้ๆกัน ใบแทบจะเป็นสามเหลี่ยมไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เป็นใครที่ชื่นชอบบอนใบยาว แต่กอดีมากแล้วก็เขาจะมีสะพานก้านสีดำชัดๆอย่างนี้เลย เห็นไหมคะ ถ้าหยาดฝนนี่จะไม่เป็นแบบนี้นะ หยาดฝนจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นหนุมานเชิญธงนะคะ เหมือนผีเสื้อเลยนะคะ ดูสิคะ หนุมานเชิญธง ใครที่ยังไม่มีนะสะสมบอนแบบว่า แต่ต้นนี้จะสูงหน่อยนะคะ เป็นไม้ที่สูงเนาะ ดู ในบรรดาบอนเขาจะสูงมากเลยนะคะ ต้นนี้ที่เห็นด่างๆนี่นะคะ อันนี้คือมณีนารา เห็นด่างน้อยแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่า แม่เขาด่างจัด ลูกออกมายังไงก็ด่างนะคะ เพราะว่าเป็นเห็นอีกต้นหนึ่งที่ด่างน้อยแบบนี้แหละ ออกมาตอนนี้คือเหลืองครึ่งใบไปแล้วนะคะ อยู่อีกตู้หนึ่งอันนั้นอยู่ในตู้นะคะ สวยๆ ถ้าบอนเห็นด่างนิดเดียวแบบนี้ไม่ต้องตกใจโตเร็วนะคะ แล้ว เดี๋ยวความด่างเขาก็จะมาพร้อมหัวของเขาเอง บิ่มเชื่ออย่างนั้นนะ เพราะบิ่มสังเกตดูว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ต้นนี้เป็นไกรทองชาละวันนะคะ ไกรทองชาละวัน เป็นไกรทองเฉยๆแต่ว่าเขาไม่ใช่ไกรทองประเสริฐบิ่มก็เรียกว่าไกรทอง เพราะว่าอยู่ใน ไกรทองบิ่มเรียกว่าไกรทองชาละวันไปนะคะ นี่ เขาจะแดงแบบนี้เลยนะ แต่ตอนเด็กๆเขาจะเป็นสีแบบประมาณนี้ก่อนนะคะ ใครที่สั่งกับบิ่มไปบอกว่าเอ้ยทำไมมันไม่เห็นเหมือนที่บ้านนะคะ เพราะว่าตอนเด็กเขาจะเป็นแบบแค่เม็ดแบบนี้ก่อน แล้วเขาก็จะกัดเป็นแดงแบบนี้เลย อันนี้กอนี้ยังเล็กอยู่นะ ถ้าว่าใบใบ ใบที่เขากินแบบ คือเขาเขาใหญ่สุดแล้วใบจะยาวกว่านี้อีกเป็นเท่าหนึ่งนะคะ เหมือนประมาณประมาณนี้ใช่ไหมใบยาวประมาณเนี้ย ใบน่าจะยาวอีกอีกประมาณเนี้ยค่ะ จะยาวออกไปอีก อันนี้ก็ปลูกกระถางห้าไว้ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายเหมือนกันนะบิ่มว่า เพราะว่าเขาแตกกอดีมากเนี่ยค่ะ แช่น้ำเยอะๆไว้แบบนี้เลยนะ บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมแช่น้ำไว้เยอะจัง ถ้าแห้งก็เติมนะคะ เพราะว่าบอนเขาชอบน้ำอยู่แล้ว เขาชอบอากาศร้อนชื้นเนาะ แล้วเขายังไม่มีหัวพอที่จะเน่านะคะ เพราะว่าต่อให้อยู่ในตู้นะคะ บิ่มก็ยังใส่น้ำเยอะอยู่นะ เพราะว่าบิ่มว่าเขาช่วยให้ เขาช่วยให้สีของบอนนะคะ สม่ำเสมอ เพราะว่าสังเกตดูจากไม้ที่ปลูกกระถางเล็กนะคะ เขาทำให้การที่ใส่น้ำนี่ทำให้บอนมีสีสม่ำเสมอ ตัวนี้เห็นขาวๆนี่ไม่ใช่ลูกไม้นะคะ ตัวนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ อยู่ในตู้ซึ่งไม่เคยโดนแดดเลยบ้างคะ เพราะว่าโดนแดดบ่ายตอนบ่ายตรงตู้นั้นก็จะ แสงหายไปแล้ว เขาทำให้มีสีน้อยมาก อันนี้เริ่มมาออกมาตั้งไว้ด้านนอกนะคะ สีเขาก็เริ่มมาให้เห็น เนี่ยค่ะ เขาจะกัดสีเป็นชมพูแบบแป๊ดทั้งใบเลยนะ เศรษฐีสุพรรณแต่บางต้นก็ผ่าแล้วก็ได้สีมาตั้งแต่เด็กเลยไม่ต้องลุ้น อันนี้เป็นธิดาแม่กลองนะคะ ธิดาแม่กลองเป็นพื้นใบออกจะเป็นสีเขียวอ่อนถึงขาวเลยนะคะ แล้วก็กัดเม็ดแดงกระจายแบบนี้เลย ส่วนต้นนี้ที่เห็นต้นใหญ่ๆนี้นะคะ อันนี้คือทรัพย์เศรษฐี ทรัพย์เศรษฐีนะคะ เป็นเขียวๆแบบนี้ก่อนเนาะ เขียวแบบนี้ก่อนเลยนี่ค่ะ ตอนเด็กๆจะเขียวๆแบบนี้เลย แล้วก็เริ่มกัดสีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ กัดแบบนี้ นี่อันนี้คือกัดเริ่มกัดสีขึ้นมาชัดจะเดี๋ยวเขาจะกัดจากพื้นเขียวเป็นพื้นแดงแบบนี้หมดเลยนะ สวยมากนะคะ เป็นบอนที่เลี้ยงง่ายด้วย เป็นกอดูนะคะ นี่ปลูกจากต้นเดียวดูแต่กอนะคะ กอเยอะมาก เราผสมดินให้ได้นะคะ แล้วก็บอนก็จะสวยเองเนาะ ต้นนี้เป็นดวงอัมพรนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยโดนแดดเอาออกมาไว้ด้านนอก เพราะดวงอัมพรจะเปลี่ยนจากสี สีเขียวแบบนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นเป็นสีชมพูทั้งใบนะคะ ตัวนี้นะเมืองนนท์เป็นจอมนะคะ ต้นนี้ อืม เห็น อันนี้หงสุวรรณนะคะ ใครที่ยังไม่มีนะ ใครที่อยากเก็บให้ครบหงเหิน หงสุวรรณนะคะ หงเหินจะเป็นพื้นใบขาว แล้วเม็ดแดงกระจายทั่วทั้งใบยาวๆแบบนี้เลย อันนี้คือหงสุวรรณนะคะ ส่วนหงเหินเดี๋ยวพาไปดูหงเหินนะคะ หงเหินจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมว่าพื้นเขาจะไม่ขาวเท่ากับหงสุวรรณ หงสุวรรณจะเป็นพื้นขาว แล้วก็ หงสุวรรณจะเป็นก้านอีกสีหนึ่ง ถ้าเป็นหงเหินจะเป็นก้านสีดำนะคะ เห็นไหม ก้านของหงเหินจะเป็นสีดำนะคะ พามาดูก้านของหงสุวรรณ ก้านของหงสุวรรณจะเป็นสีนี้นะ เห็นไหมคะ คนละสีเลย วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ตอนเช้า ลมพัดเย็นๆ ต้นนี้คืออะไรนะคะ ต้นนี้คืออึ่งสยามนะคะ อันนี้เป็นไม้ใหม่นะคะ เพิ่งผ่าทำจำนวนไป ต้นนี้เป็นจอมนะเนี่ย ให้ลูกไปต้นหนึ่งแยกลูกไว้แล้วก็กำลังผ่า ได้ไม่กี่ชิ้นเองนะคะ รอบนี้เจอเน่าเยอะ เพราะผ่าตอนฝนตกหนักมากๆ ส่วนต้นนี้นะคะ คืออะไรนะคะ ต้นนี้คือเท้าจันทชนนะ นี่ใครที่ได้กับเบ่มไปนี่คือแม่แม่พันธุ์เขาเลยนะคะ อันนี้คือต้นจอมเขา จอมหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ปลูกจอมหนึ่งต้น แต่ตอนนี้คือออกหน่อแล้วสองต้นนะคะ ที่ให้เห็น คือตอนเด็กก็อาจจะป้ายแค่แบบนี้เนาะ เห็นไหม บางทีก็ไม่ป้ายเลย มีป้ายแค่ขอบริมใบแบบนี้นะคะ แต่ดูเปิดหน้าใหม่มา อันนี้คือป้ายหมดเลยนะคะ อันนี้ป้ายครึ่งใบนะคะ เท้าจันทชนป้ายสีจะออกชมพูนะคะ ส่วนเท้าหิรันนะคะ จะป้ายสีแดงกว่านี้นะคะ ป้ายชัดชัดชัดเอ่อชัดเจนออกสีแดงตัดเขียวเลย อันนี้ยังจะออกสีชมพูอยู่ ใครที่ยังไม่มีบีมีจำนวนนะคะ ต้นละห้าสิบบาท ป้ายสวยๆแบบนี้แหละ เนี่ยค่ะ ก็จะป้ายประมาณนี้แหละ ใครที่ชื่นชอบบอนเก่า แล้วก็ก้านเขาจะเป็นออกสีเขียวเห็นไหม ก้านเป็นสีนี้นะ แต่บิ่มไม่ได้สังเกตว่าเท้าหิรันก้านเป็นสีอะไร นอกตู้นี้ยังไม่ได้เอามาตั้งไว้ด้วยเลยยังไม่ได้ให้ดูนะคะ ตัวนี้คือกุมภกันนะคะ เป็นยักษ์กุมภกันใบบิดเบี้ยวมาก เพราะว่าเขาเริ่มโตแล้วนะคะ ยักษ์กุมภกันนี่เลยเลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ ยักษ์กุมภกัน เลี้ยงยังไงก็ได้โกนะ เป็นไม้ที่แตกกอดีมาก แล้วก็มีหู ใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ คลิปนี้ไม่ได้มาขายนะคะ พามาดูบอน <laughs> แต่ถ้าใครอยากขายก็โทรเข้ามา ใครอยากเออใช่ใครอยากซื้อก็โทรเข้ามาได้นะ ต้นนี้คืออะไรนะคะ จะบอกว่าต้นนี้ได้มาในนามสุโขทัยนะคะ แต่ว่าก็มีเขาบอกว่าเขาไม่ใช่สุโขทัยเขาเป็นยักษ์รณพักษ์นะคะ พอใบเขาเริ่มป้านกว้างออกอย่างนี้ แล้วเขาก็เปลี่ยนหน้านะคะ ซึ่งเขาก็มีหูเหมือน มีหู เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวหาดูให้ แต่อันนี้มีสองต้นนะคะที่ได้มาซึ่งลักษณะเหมือนกันมาก เขาอีกต้นหนึ่งคือได้มาในนามยักษ์รณพักษ์อีกต้นหนึ่งได้มาในนามสุโขทัยนะคะ สุโขทัยสอง ยังถกเถียงกันก็มีนะคะ แต่ว่าบิ่มว่าพอไปเปิดดู เพราะว่ามันใบป้านออกนะคะ ใบเขาใหญ่อย่างเงี้ย เห็นไหมใบมันใบมันโตอย่างเงี้ย บิ่มก็เลยว่าของบิ่มมันเป็นรณพักษ์นะ เอ่อต้นนี้เป็นสองฝั่งโขงนะคะ อันนี้คือต้นที่แก่แล้วนะ แก่มากยังไม่ได้ผ่าเลยต้นนี้ มีเม็ดแดงกระจายทั่วทั้งใบแบบนี้เลย ส่วนต้นนี้คืออะไรนะคะ ต้นนี้คือจบพระนครนะคะ นี่เลยแสงแสงมาส่อง ใบจะแบบหูชิดกันแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ลักษณะหูเอลักษณะใบใบชิดกันอย่างนี้เห็นไหมใบซ้อนทับกันอยู่ แล้วก็ใบใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหมนี่ ใบใหญ่แห้งด้วยค่ะ ออกแล้วแล้วเด้อแบบที่นี่ อันนี้คือนอกตู้แบบยังไม่ได้ผ่าเลยนะ สีเขาก็จะไปเห็นของพี่เขาที่เป็นกอสวยมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามีหูไหม บิ่มไม่แน่ใจ แม่ค่ะกระทายขยึกขยืออยู่ด้วยค่ะ เชิญธงก็จะออกสีประมาณนี้นะหนุมานเชิญธง อันนี้คือสี เขาออกเป็นสีชมพูละเรื่อยอยู่นะผมคิดว่าไม่มีสีเลย คิดว่าจะมีแค่สีประมาณนั้น นี่ค่ะนี่สีพนมรุ้งหรือสีบุรีรัมย์สีเขียวก็จะ ออกสีเหมือนกัน แต่เป็นพื้นเขียวแล้วก็กระดูกเป็นแดงนะคะ พ่อบ้านกำลังแพ็คบอนอยู่นะคะ ออเดอร์ กำลังส่งชุมพรนะคะ มีชุมพร มีเชียงใหม่นะคะ ที่ส่งให้ลูกค้า อยากดูตู้ไหนอีกได้เดี๋ยวนะคะ อ๋อท้ายคลิปนี้บิ่มลงบิ่มไอ้นั่นให้ความรู้ในเรื่องของ การปลูกบอนต้นเล็กดีกว่านะคะ ตู้นี้เป็นตู้ที่บิ่มทำจะตั้งแม่พันธุ์ใหม่นะคะ โดยการปลูกไม้ตั้งแต่ สี่ถึงห้าใบนะคะ ตั้งแบบตั้งแต่เล็กๆแบบนี้เลย แบตจะหมดแล้วทุกท่านมองแทบไม่เห็นเลย <laughs> นี่อันนี้เป็นชายชนนะคะ ตั้งแม่พันธุ์ใหม่เลือกที่มันแดงมากๆแบบนี้นะคะ ตั้งเป็นแม่พันธุ์ อันนี้คือณเมืองนนท์ตั้งตั้งแต่สี่ห้าใบเลยนะคะ โดยการใส่กระถางแปดนะ เนี่ยค่ะบางคนบอกว่าทำไมตอนเด็กๆได้มาด่างสวยมาก แล้วตอนนี้เริ่มจะด่างหายแล้วนะเมืองนนท์ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้ด่างวนนะคะ ถ้ายิ่งเขา เขาจะโตเร็วเนี่ยเขาต้องด่างน้อยเขาถึงจะโตเร็วนะคะ แล้วเขาก็จะกลับมาด่างตอนโตมากอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ถ้าอันไหนที่เผือกเลยหรือว่าขาวเลย ด่างมากเลยอย่างเงี้ย คือโตช้าหน่อยใช้เวลาเลี้ยงบอนนานมาก เพราะว่าบอนทุกตัวต้องเลี้ยง ใช้เวลาเลี้ยงนานจริงๆนะคะ กว่าจะที่จะโตให้แต่ละต้นให้เราเห็นความสวยงามขึ้นมาได้นะคะ เพราะเราปลูกตั้งแต่เล็กๆแบบเนี้ย ถ้าลองนับระยะเวลาในการปลูกตั้งแต่ ผ่าหัวนะคะ แล้วก็อยู่ในกระปุกนะคะ เออจะตั้งตั้งเออไม่ใช่ต้องนับตั้งแต่ตอนปลูกนะคะ ปลูกประมาณหกเดือนขึ้นไปถึงจะได้ผ่าหัว แล้วผ่าก็ไม่ได้ว่าจะได้ทุกชิ้นนะ ผ่าก็มีเน่าด้วยก็มีนะคะ บางบางบางอย่างที่พันธุ์ไหนที่ทำยากๆจริงๆก็ผ่าแล้วแทบไม่ได้เลยก็มีนะคะ อยู่กับเอ่อเวลาและโอกาสด้วยจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นเบญจรงค์น้ำทองนะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย ใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็มีหลายท่านนะคะที่ได้ไปกับบิ่มไปแล้วนะคะ เบญจรงค์น้ำทอง ถ้าด่างมากๆก็จะไม่โต จะโตช้าแบบนี้เลยนะคะ ถ้าด่างเขียวแบบนั้น คือติดแค่ด่างเขียวนิดเดียวแบบนี้เห็นไหมคะ ถ้าติดแค่นิดเดียวแบบเนี้ย ไม่ต้องห่วงนะคะ เห็นไหมครับ พอเริ่มโตแล้วเปิดใบใหม่มาด่างมากแน่นอน เพราะแม่พันธุ์เขาด่างนะ อันนี้คือ พามาดูนะคะ ตัวนี้คือเทพอะไรเนาะจำไม่ได้สักทีเทพราชานะคะ เป็นไม้ด่างขาวเหลืองนะ แต่ว่ามีกาบนะคะ นี่มีกาบแบบนี้ แม่ค้าก็ถ่ายไปเรื่อยนะคะ ดูดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติชมได้นะคะ บิ่มไม่ได้ว่าอะไร บิ่มก็ขอบคุณมากๆสำหรับใครที่มาคอมเมนต์นะคะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กดกระดิ่งอย่างเงี้ยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะคะ เพราะว่า มือใหม่นะคะ ทำแบบ ทำตามที่ที่ที่พอมีความรู้มาก็พอทำได้นะคะ อันไหนที่ดีไม่ดีก็ฝาก ติชมมาได้นะคะ ว่าแม่ค้าพูดถูกไหมหรือว่าชื่อบอนผิดหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถติชมกันเข้ามาได้เราไม่ว่ากันเราเป็นการ ไม่ได้จะขายอย่างเดียวนะคะ หรือว่าไม่ได้จะ ไม่ได้จะโพสต์ขายหรือว่าไลฟ์ขายหรือว่าลงคลิปขายอย่างเดียวเราก็มีการมาแชร์แบ่งปันความรู้กันไปนะคะ สำหรับดินที่ใช้ปลูกนี่บิ่มก็แนะนำเป็นดินใบก้ามปูนะเพราะว่า บิ่มว่าใบก้ามปูนะคะเขาเหมาะแก่การปลูกบอนที่สุดแล้ว นะคะ แล้วน้ำนะคะที่ที่ลองใช้ดูนี่คือเขาบอกว่าถ้าเป็นน้ำคลอง จะดีจะเหมาะกับบอน อันนี้คืออาจารย์กระซิบมานะคะ <laughs> บอกว่า เออเขาบอกว่า ถ้าจะให้ดีนี่น้ำคลองเหมือนจะดีกว่าในบรรดาน้ำบาดาลนะคะน้ำประปาอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปใช้ดูนะ ถ้าบ้านใครมีน้ำคลองแต่บ้านบิ่มไม่มีน้ำคลองนะ อันนี้บ้านอาจารย์เขาติดคลองไงคะเขาเลยสามารถทดลองได้ว่าน้ำประเภทไหนที่เหมาะแก่การ ให้บอแช่นะแช่บอนมากที่สุดนะคะ แล้วก็แสงแดดนี่ก็เป็นสำคัญ ถ้าได้แดดเช้านี่จะดีมากเลยนะคะสแลนนะคะแม้กระทั่งสแลนที่กลางด้านบนนะ ก็ เอ่อห้าสิบนี่คือเหมาะกับ หน้าฝนอย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะเจ็ดสิบค่ะ ถึงจะโอเค แต่ถ้าใครที่ไม่อยากเปลี่ยนบ่อยก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะสแลนที่ใช้นะ แล้วใครที่ปลูกไม้ด่างก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าเขาจะโตช้า เพราะความพอมีความด่างมากก็จะมีเนี่ยค่ะ ใบเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยค่ะเพราะแดดจะจัดใบก็จะเป็นแบบนี้เลยเลี้ยงยากจริงๆนะคะ ไม้ด่าง อันนี้ก็ปลูกมาจะเป็นเดือนแล้วนะตู้นี้ ยังได้แค่นี้นะคะหนึ่งเดือน อันนี้หนึ่งเดือนในการปลูก ไม้ที่อยู่ในตู้นะ ที่อัพจากกระถางสี่มาใส่กระถางแปดนะคะ เพราะว่า กว่าจะได้เป็นไซส์โตที่เห็นสูงๆนั่นคือ อันนั้นคือหกเจ็ดเดือนขึ้นไปเลยนะคะ กว่าจะได้ผ่าเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ บิ่มขอฝากช่องไว้ด้วยนะคะ ญาณิศาบอนสีเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบในสวนเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้บิ่มขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ